สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็เดินทางมาหานะครับ พ่อที่ผมได้ไปมาหาสู่เป็นประจำนะครับแต่ว่าท่าน ไม่ค่อยว่างครับพี่น้องครับ ทั้งหน้าที่แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้านานะครับหน้าฝนแล้วเข้านา นะครับก็เลย เดินทางมาวันนี้อยู่พอดีครับพี่น้องครับถือว่าโชคดี นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเจ้าของเอาพระวุฒิครับผมสวัสดีครับนะพระวุฒิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับบ้านสะอาดนะครับผม เป็นไงพ่อช่วงนี้เข้า
<laughs> โอ้
ยุ่งใช่ไหมครับ
ครับ ยุงหลาย เพราะว่ามันนั่น ว่านไว้กับฝนมา
ครับ
ห้ามน้ำท่วมไปอย่างนี้แล้วได้ไปซ้ำไปยัง
ครับผมเนาะตอนนี้ก็ ยังไม่ใกล้จะเสร็จแล้วพ่อเนาะอีกนานเนาะ
อีกโดน
นกหายไปไหนหมดพ่อเหลือ3ตัว
ขายไปน้ำแล้วครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เพราะว่ามันบ่มีเว้ลาที่ได้เบิ่งปานนั้นมีพูดนั่นก็
โอ ครับครับก็เหลือไว้เฉพาะนกที่พอจะเล่นเพื่อจะได้เก็บเฉลยอีกตรงพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
พอพัก ขัดไว้เนี่ย
ครับ เหลือ3ตัว
เหลือ 3 ตัว
นะครับ ตัวนี้เป็นที่ผมเอาลงมาเนี่ยคือเป็นนกหลักใช่ไหมพุทธตอนนี้เนาะ
แม่นแม่นครับ
ครับเป็นนกหลักนะครับซึ่ง ทีนี้นะครับเราจะมาพูดกันนะครับเรื่องนกที่โดนเหยี่ยวครับพี่น้องครับซึ่งผมก็ไปถามมาหลายอาจารย์แล้วแหละนะครับเจอบ่อยมากเคสอย่างเงี้ย นะครับเหมือนนกของ พ่อวุฒินี่ก็คือ โดนมาเหมือนกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนกตัวเนี้ยนะครับนี่แหละก็คือ อาการแรกๆอย่างนั้นว่าอยู่กับเจ้าของเดิมใช่ไหมพ่อที่มันเป็นใช่ไหม
แม่นครับ
ครับนกตัวนี้พ่อได้มายังไงแบ่งเข้ามาเลยหรือว่ายังไง
แม่นแม่นแบบพอแบ่งเขาเจ้ามา
อ๋อแสดงว่าโดนเหยี่ยวอยู่กับเจ้าของเดิมแล้ว
ครับ คือ
ตอนแรกไปยังไงว่า คิดว่าจะยังไงนะมันจะไม่เอาหรือว่ายังไงตอนแรกเจ้าของเก่าเขาพูด
เจ้าของเก่าเขาเจ้าว่าพอแต่มันฟื้นขึ้นมานี่มันเศร้าแผลมันเศร้าเขาเจ้าเลยเอาไปลองเบิ่ง
ครับ
เขาเจ้าว่ามันสิหลบบ่
ครับ
อย่ามันหลบนกบ่เขาเจ้าไปใส่
ครับ
เขาเจ้าได้มาตัวนึงเขาเจ้าเลยว่าเอามันบ่หลบตัวนี้
ครับ ครับ
เขาเจ้าก็เลยไปใส่เรื่อยๆเขาเจ้าก็ได้เรื่อยๆนั่นไปจนเขาเจ้าตั้งชื่อว่าบอกปราบว่าเถอะนกตัวนี้บอกปราบ
ครับ ครับ เห็นพ่อวุฒิบอกว่า ตอนแรกยังไม่เก่งพอโดนเหยี่ยวนี่ เปลี่ยนสไตล์เล่นเก่งกว่าเดิมแล้วพ่อ
แม่นแม่น รู้จักวิธีลบ เยี่ยวลบหยังพร้อม
ทั้งหลบเหยี่ยวแล้วก็ เล่นก็ดีขึ้นเรื่อย
แม่น
ใช่ไหมพ่อ
แม่น
ครับพี่น้องครับ
มันเคยพอเด้ <laughs> มันต้องรู้จักเด้เอาวิธีเอาตัวรอด
ครับ ไอ้ที่ข้อที่บอกว่า หลบเหยี่ยวหลบใหญ่นี่คือแบบหลบเป็นนี่หมายถึงว่า ผมก็เคยเจออยู่หรอกแต่ว่ามันจะมีประเภทหนึ่งที่ แทนที่โดนเหยี่ยวมันจะแบบว่าจะ drop นะพ่อเนาะมันไม่ drop ลง
อืม
มันเก่งขึ้นกว่าเดิมครับพี่น้องครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่ทราบสาเหตุเนาะพ่อวุฒิเนาะ
เออ
คือบางทีคนมันตกใจอย่างเงี้ยตกใจมากๆแบบอาจจะเสียสติไปหรือเปล่า
เอ
ใช่ไหมพ่อวุฒิเนาะ
อบางคนก็ร้อนไปเลย
หลอนไปเลยครับทีเนี้ยมันก็เป็นไปได้ครับนกก็เหมือนกัน นะครับบางทีแบบตกใจมากๆแบบตกใจอย่างรุนแรงครับพี่น้องครับแบบ สติสตังค์ไม่อยู่กับตัว ลืมแล้วพ่อเนาะลืมทีเนี้ย
ลืมเลยลืมเลย
หลงลืมมาเลยเหมือนคล้ายๆว่าที่ผมวิเคราะห์นี้คือว่าที่บอกว่าเขาบอกว่าโดนเหยี่ยวปุ๊บเนี่ยเซียนรุ่นเก่าก็คือจะจับจุ่มน้ำเลยใช่ไหมพ่อนั่นแหละ ก็ทำให้มันลืมอย่างนั้นนะผมว่ามันจะมีส่วนอยู่นะครับอย่างเงี้ย แต่ถามว่าให้โดนดีไหมไม่ดีหรอกเนาะพ่อเนาะยังไงก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
บ่ เสี่ยงหลาย
ครับแต่ว่าถ้าโดนแล้วนี่ก็คือมาลุ้นว่า
ว่ามันสิคือ
จะ เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะ
นั่นบ่ แม่นครับ
drop หรือว่าจะแบบว่าเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์แบบว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวตนนะครับ โอ้สวยนะครับนกตัวนี้ ผมมาครั้งที่แล้วยังไม่เจอใช่ไหมพ่อนกตัวนี้
บ่ครับ
เพิ่งเอามา
แม่น
ครับจริงๆค่ายของพ่อวุฒินี่เอานกเข้าออกเรื่อยๆนะแสดงว่าปีนี้นี่ยุ่งจริงๆนะครับโอ้เปิดยังไงครับพ่อนี่
เปิดได้บ่
ดูครับกรงไม่ได้เปิดเลยครับพี่น้องครับ
<coughs> บ่ค่อยได้นั่น
นี่แหละ โอ้โหครับดูไอ้ตรงร่องรอยครับร่องรอยของเหยี่ยวนะครับที่ นะครับ
พอเปิดเลยแล้ว
โอ้โหแสดงว่าหนักนะครับนี่พ่อวุฒิเนาะ
แม่น
ถ้าขนาดนี้หนักนะ
มัน จังไดจังรอดได้บุเขาเจ้าแสดงว่าเขาเจ้าก็เก่งเติบเขาเจ้าปัวได้เก่งเติบอยู่
นั่นแหละ ครับ ขนาดนกผมนะที่ ตรงไอ้หัวแตกเห็นกระโหลกก็ยังหายเรียบนะแต่นี่คือยังไม่เรียบนี่คือแบบแสดงว่าแบบแผลแบบอุกชะกัน
ฉีกเลยแล้วฉีกออกเลยแล้วกัน
ครับ นี่แหละนะครับตัวนี้นกหลักนะครับตั้งแต่มาอยู่กับพ่อวุฒินี่ได้เฉลยหรือยังพ่อได้บ่อยหรือยัง
ว่ามันได้สองตัวแล้วติ
อ๋อ
มันบ่ค่อยได้ออกปานนั้นเพราะว่าเจ้าของก็ยากเนี่ย
ครับ
กับ มีขึ้นไปให้ไปปลูกมันล่ะขึ้นเอาไปใส่
ครับ โอ
ถ้าว่านกไม้อ้ย่างนี้บ่เลี้ยงเลยอย่างนกไม้
ครับ
ได้มากก็คือยังผู้ใดอยากได้ก็คือ ไว้ให้เขาเจ้า
ครับ
เพราะมันบ่มีเวลาสิ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับว่านก มันเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ อาจจะเป็นเหมือนที่ผมพูดนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อาจจะแบบว่าแบบ ตกใจอย่างรุนแรงอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ไปตื่นไปแล้ว
ตื่นแล้วแทนที่จะนั่นก็คือแบบ กลับมาแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยอย่างเงี้ยนะครับเนาะสติสตังค์ไม่อยู่กับตัวแล้วทีนี้ <laughs> นะครับเนาะ เขาว่ากันไปครับพี่น้องครับมันมีหลายแบบครับมันมีหลายแบบที่ซึ่งเราไม่สามารถทราบจิตใจนกได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับนะ
ถ้าลังตัวก็ลบไปเลยบ่สู้เลย
ใช่ครับ
ลบบ่เลย
นี่แหละข้อเสียส่วนมากจะเป็นแบบนั้นเนาะพ่อเนาะพ่อวุฒิเนาะส่วนมากจะหลบไปเลยนะครับ
แม่นส่วนมาก สิไปเป็นทรงนั่นละหลาย
ถ้าเห็นเหยี่ยวบางตัวนี่เห็นเหยี่ยวนู้นอยู่ไกลไม่ขันเลย
เรียบเลยล่ะ
เงียบเลยครับแล้วทีนี้ขนาดเหยี่ยวหายแล้วก็ยังไม่ขันนะถ้าวันไหนเจอเห็นเหยี่ยวบินผ่านนี่คือแบบเงียบ
มิดไปเลย
ถ้าวันไหนไม่มีเหยี่ยวนี่ขันอยู่แต่ถ้ามีเหยี่ยวมาผ่านตั้งนิดนึงนี่จบเลย
คันเห็นแล้วไอ้ว่ามื้อนั้นหมดมื้อละบ่ติ่งบ่คันบ่ปาก
<laughs> ครับ
เฮ็ดจังไดก็แล้ว
มันจะเป็นแบบนั้นแหละว่าวุฒิเนาะ
แม่นส่วนมากมันสิเป็นแบบนั้นแต่ว่านี่บัด
ครับ
มันเก่งเขาเจ้าของเขาเจ้า
ครับนั่นแหละถือว่าดีอยู่ครับถือว่าโชคดีนะครับนี่ก็กลับมาแต่ว่าก่อนที่จะเอามาคือเขาไปเล่นมาแล้วนะพ่อเนาะ
แม่น
นะสำหรับตัวแรก
พูดน่ะมันบ่ค่อยได้เปิดจักเที่ยเลย
ครับ พอทีนี้ดูลูกนกที่พ่อมาเลี้ยงแต่ก่อนเป็นไงว่าตอนนี้
แม่น
ขึ้นหรือยัง
ห้อยเอาไปแอบเทื่อนึงก็ดิ เอาไปล่องแอบเทื่อนึงแล้ว
ไหนล่ะพ่อขอดูตัวหน่อยผมมาดูแต่ก่อนยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับ
แม่น
ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
เอาไปแอบเทื่อนึงแล้ว
เป็นหนุ่มแล้วตอนนั้นอยู่หน้าห้องน้ำนี่นะพ่อเนาะ
แม่น
ผมดูนะครับตรงนั้นนะ ครับนี่แหละฮะมาดูทีนี้นะครับ ลูกนกเสียงอะไรล่ะพ่อทีนี้โตมาเป็นหนุ่มแล้ว
มัน เป็นเสียงกลางไปหาหน่อยนี่ละ ว่าค่อยนั่นหรอก
อายุเท่าไหร่แล้วพ่อทีนี้ปี
ปี
โอ้ครับ นกแถวนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวฟังเจาปราบใช่ไหมพ่อ
นก้นนเพ่ง แม่น
อันนี้นกต่อนะครับอันนี้ลูกนก ได้เทียบครูสักครั้งหรือยังนะพ่อเนี่ย
บ่ค่อยได้บ่ายบ่ค่อยได้มาเทียบมาหยังเลย
เอาหมุนหมุนให้ชัดๆเดี๋ยวพ่อ ดูนะครับโอ้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ออกนานแล้วใช่ไหมพ่อตัวนี้เนาะ
แม่น พักโดนเลย พักเหย้า ต้องเอามานำพระเจ้าใหม่ๆเลยไปใส่
นกมันจะไม่จัดเท่าไหร่ ครับนกไม่จะไม่จัดจ้านเท่าไหร่ครับ นกห่างต่อ ห่างนานหรือยังพ่อนกเจ้าปราบนี่
โอ้ยสิบ่เป็นปีแล้วติ
เฮ้
ถึงปีแล้วดอกถึงฮอดขวบอยู่ฮอดขวบอยู่แม่น
ใช่ไหมพ่อ ตั้งแต่เอามานี่เป็นปีแล้ว
แม่นฮอดขวบอยู่ ซึ่งมันมาทันอีกคือว่ามันบ่ค่อยได้กินหัวอาหาร
ครับพ่อก็โอ้ ประมาณนี้แหละเอามาดู หนุ่มน้อยนะครับผมขึ้นใหม่นะครับผม ตัวนี้เสียงเล็กนะครับเล็กหองนะครับนก โอ้โห อันนี้ได้ปีได้ชนขวบใช่ไหมพ่อนี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ดูครับผม ครูคนหรือยังพ่อ
คู่คนแล้วครับ
ครูแล้วเรียบร้อย นะครับเอาไหนล่ะ
พอมันเลี้ยงมาแต่น้อย
ขึ้นคอนให้สวยๆดูให้ดูหน่อย <laughs> อู้แข้งใหญ่นะครับนกตัวนี้เนาะ เนี่ยครับมาศึกษาดูแข้งนกนะครับพี่น้องครับนี่นกใหม่นะ นี่ โอ้เส้นขนแมวก็มี พ่อเอากับรังเลยใช่ไหมพ่อนี่รังใช่ไหม
แม่นขึ้นเรากับหั่งมาเลย
โอ้นกรังนะครับพี่น้องครับ ได้มากี่ตัวนะพ่อได้มา
สองตัว
ตัวเมียไปไหนพ่อตัวเมีย
ปล่อย
โอ้
เพราะว่าหูแล้วว่ามันนั่นก็เลยปล่อยเลย
ครับ ครับ ครับอันนี้ไม่ไปที่ไหนเลยครับนี่ยังไงนี่ <laughs> ค้างนะครับนี่ โอ้ เนี่ยนะครับนกวัยรุ่นขึ้นใหม่ ฮะ
แต่นี่หน่อยกำลังหัดบิน
ครับโอ้สวย
ปล่อย กินหญ้าเราปล่อยไว้
ครับ
บินหนีไปมือนึง
ฮะ
บินหนีไปมือนึง
หายไปวันหนึ่งแล้วพ่อ
แม่นมันก็บินข้ามไปนี่แหละมือนึงโอ้ว่ามันสิบ่ได้ขึ้นหรอก มันหิวเงี้ยบัดนี้มันหากินว่าท่านใดกลับมาบินมาหาเจ้าของคือเขา
โอ้กลับมา เหมือนเดิมครับเนาะ
มาวนๆเวียนๆเจ้าของบ่อยู่ก็มาวนน้ำตุ่มเขานี่แหละน้ำหยังง่อยน้ำเขา
สุดท้ายก็ได้จับเข้ากรงนะครับ
แม่น ก็เห็น เทหัวอาหารมันก็บินวับลงมาเลยแหละ
พ่อถามหน่อย นกเลี้ยงตั้งแต่เด็กนี่ ถ้าเรา ตัวนี้พ่อได้หัดให้มันคูคนไหมครับ
บ่ครับบ่
เอามันคูเองเหรอพ่อ
มันคู่อยู่
แล้วถ้าเกิดว่าบางตัว มันจะมีไหมที่แบบไม่คูคนนี่มีไหม
มีกันมีกัน
มีอยู่เนาะ
มีตัวที่แคะก็มีขนาดเลี้ยงมาแต่น้อยๆก็แคะก็มี
โอ้ตัวที่ดิ้น
แม่น
นะครับตัวที่เปรียวอ่ะเนาะดิ้นนะครับ แสดงว่าตัวที่ดิ้นจะไม่คูคนเลยแหละเนาะ
บ่
อ๋อ ครับผมเลี้ยงแบบเดียวกันใช่ไหม
เลี้ยงคือกันกินคือกันแบบเดียวกันเลี้ยง
คล้ายๆกัน ครับแต่ว่าตัวหนึ่งจะแบบไม่ดิ้นอีกตัวหนึ่งจะดิ้น
แม่น แต่ขนาดเกียร์เนี้ยเกียร์หยังก็คว้างเกียร์อยู่ซุมื้อนี่
ครับผม
เตะมือใส่นี่ดิ้นบึ้
โอ
มๆๆ
้ครับผมแต่ว่าตัวนี้ตรงข้ามนะพฤติกรรมก็คือ
แม่น จะเปิดยากจังหน่อย
ครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับผม
มันเป็นบางตัวอยู่ดอก
นกก็ ครับเสียงเล็กนะครับเสียงเล็ก
ตัวที่คุ้นก็คุ้นไป
แล้วตัวที่นิ่งแบบนี้ตัวที่คุ้นคนแบบนี้คูคนทุกตัวไหมพ่อ
บ่ มันเป็นบางตัวอยู่เด้ บางตัวก็บ่คู่เจ้าของเด้
ครับ
ไปคุ้นอยู่หังบ่คู่
เพราะว่าพ่อวุฒินี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เลี้ยงลูกนกเยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะ
แม่นหลายหุ่นแล้ว
ใช่ไหม ครับ
หลายหุ่นแล้ว
เพราะว่าผมมาทีไรนี่คือลูกนกที่แกเลี้ยงมานี่คือไม่ขาดนะครับไม่ขาดเนี่ยอย่างเช่นมารอบนี้ขนาดเหลือ3ตัวก็ยังมี1ตัวที่ยังเป็นลูกนกนะครับนี่ นี่แหละพี่น้องครับ ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่นปล่อยตัวคู่มันเป็นตัวแม่
ครับ นี่นะครับ
บ่ปากบ่ติงก็ว่าคันเอามาไว้นำกันตัวนี้มีแต่สิตีอย่างเดียวนี่
อ๋อ
ไล่เพราะมันสิไล่กันออกจากกันจังได๋ซั่นนี่มันใหญ่มากมันสิไล่กันออก
ครับนี่นะครับเจ้าปราบเจ้าปราบ เสียงไม่ออกเลยพ่อต้องไปไล่นะ
แม่น
เสียงไม่ออกครับนก
มันบ่ได้ออกจากเสียมันก็มีด้าน
ครับเป็นปีแล้วอ่ะดูครับพี่น้องครับนก
แม่น มันเดือ
ไม่เสียงจะไม่ออกไปเนี่ยครับเสียง นี่ครับ ความเก่ามันก็ยังมีอยู่เนาะเพราะอาจจะว่า
แม่น
นะครับนกมันไม่ได้ออกครับพี่น้องครับมันก็เลย เสียงไม่ออกเสียงไม่จัดจ้านนะครับสำหรับ นกนะครับฉะนั้นแล้วต้องไล่ออกเรื่อย
มันบ่ได้ทังเด้มันบ่ได้ทังกันเด้
ๆครับไม่ได้คูไม่ได้ปล่อยเต็มที่เนาะพ่อเนาะ
มี มีแต่ขันอยู่ในบ้านคู่แต่ในบ้านธรรมดาซื่อ
ครับ ไม่ได้สู้กันเต็มที่แล้วจะออกล่าไอ้ต่อไปครั้งจะออกล่าตอนไหนพ่อทีนี้
ก็สิ
เร็วๆนี้ใช่ไหม
แล้วนี่ละแล้วเขา สิออกอยู่
<laughs> ครับผมออกไล่ว่ามันถึงช่วงแล้วนะพ่อเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็สิซื้อหัวอาหารมาลงให้มันคึกกว่านี้ก่อน
โอ้ ใช่ตอนนี้ก็คือพ่อวุฒิไม่ได้ให้หัวอาหารเลย
มาลง แม่นครับ
ครับให้แต่ข้าวเปลือกกับน้ำ
แม่น
กับหินดินเท่านั้นเอง
แม่น
ครับไม่ได้ให้เม็ดมิลเลต
บ่
มันก็ drop ไหมพ่อมัน drop หรือมันปกติพ่อ
แม่น มันก็ขันปกติอยู่แต่ว่ามันสิบ่คึกแฮงคือจั่งเฮาให้หัวอาหาร
ไม่ อ๋อ
คันลองเฮาให้หัวอาหารนี่กินมื้อสองมื้อ
ครับ
เอาอยู่หมดมื้อละบาดนี้เอากันอยู่หมดมื้อ
ครับผม
เสียงขึ้นเสียงลงอยู่หั่นล่ะ
ครับไม่ใช่ว่า drop ไปเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
ขนาดหยุดให้ก็ยังขึ้นอยู่แต่ว่ามันยังไม่คึกเฉยๆครับ
มันบ่คึกแฮง
ครับนี่แหละนี่แหละ
คันมันคึกคักๆนี่ห้วย ไล่เข้าพะเนียด ขันกากๆบ่นำทางพุ่นล่ะไปน่ะ ขันเสย
อืม ครับ
ได้ยินเสียงนกป่าจั่นคัก
ครับ ครับอ่ะก็ถือว่าเรามา เรียนหลายๆสูตรหลายๆเทคนิคหลายๆ ประสบการณ์ของนกแต่ละตัวครับผมนะมันบอกยากมากนะครับนกที่โดนเหยี่ยวนี่นะครับบางตัวก็เหมือนที่กลัวๆกันก็คือหลบนะบางตัวก็ปกติสู้เล่นดีปกติบางตัวแบบ ไม่ทราบเหมือนกันเหนือธรรมชาตินะครับกลายเป็นเล่นเก่งกว่าเดิมไปเลยก็มี
ไปเลย บางตัวนี่ก็ส่วนมากสิมีตั้งแต่สิหลบไปเลยล่ะแล้วเลยล่ะได้ปล่อยไปซื่อๆล่ะ
นะครับ ใช่ครับ แต่ว่าผลพวงที่ตามมาก็คือเห็นบอกว่าบางตัวก็คือเห็นบ่อยก็คือแบบนกมันจะหลบเหยี่ยวเป็นขึ้นกว่าเดิมนี่คือได้ยินเก
แม่นื
อบจะทุกคนนะที่นกโดนเหยี่ยว
มันเคยเด้มันรู้จักวิธีแล้วเด้บัดนี้
นะครับ ครับมันรู้จักนะครับแต่ก็ นั่นเนาะลูกปืนเนาะพ่อเนาะหลบได้ไม่รู้ว่าจะหลบได้กี่นัด
<laughs> เออ
นะครับอาจจะหลบได้นะนัดแรกนะครับ
ต้องระวังเอาแล้วบัดนี้
ครับผมนัดสองนัดสามก็อาจจะหลบได้แต่มันจะหลบได้กี่นัดล่ะทีนี้
แม่น
<laughs> นัดห้านัดหกก็อาจจะโดนก็ได้
เกิดพลาดมาอีกก็
ครับผมก็ยุ่งเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็
มีล่ะแหม
ให้ระมัดระวังจะดีกว่านะครับผมเนาะก็ถือว่าศึกษากันไปครับพี่น้องครับนะ เผื่อแบบว่าคนที่โดนเหยี่ยวมีกำลังใจ พักฟื้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไม่ใช่ว่าโดนเหยี่ยวแล้วจะออกนกอย่างเดียว
แต่สิปล่อยอย่างเดียวมันบ่ได้
ก็ต้องรอดูก่อน
ต้องเบิ่งห่าลางตัวก็เก่งขาดกว่าเก่าอีกพู้นแหล้วไปเลยอีกพู้นแหล้ว
นั่นนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้เอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็นานๆทีนะครับไม่ได้มาเยี่ยมพ่อวุฒิก็ถือว่า นะครับโอเคแล้วนะครับก็คงจะได้ออกล่ากันละทีนี้สักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเข้าฤดูกาลแล้ว
แม่น ร
นะครับก็เช่นเคยครับผมฝาก
อสักครู่
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแรงใจนะครับให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องนี้เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับพ่อวุฒินะครับขอบคุณนะครับพ่อวุฒิครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ